สลากออมทรัพย์ ธกส.ชุดหยกจักรพรรดินะครับยังคงเปิดให้จองซื้อกันต่อเนื่องนะครับเพื่อลุ้นรางวัลนะครับ10ล้านบาทตลอด24เดือนและรางวัลพิเศษรวมมูลค่า40ล้านบาทจำนวน8ครั้งครั้งละ5รางวัลเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับสลากออมทรัพย์ ธกส.ชุดหยกจักรพรรดิเลขสลากมงคลจะเริ่มต้นด้วยเลข8ทุกหน่วยนะครับซึ่งฝาก 10,000 บาทนะเป็นขั้นต่ำนะในการฝาก 10,000 บาทนะครับลุ้น10ล้านบาท ตลอดนะครับ24ครั้งด้วยกันหรือตลอด2ปีเลยนะครับรับดอกเบี้ยหน่วยละ280บาทเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากสลากออมทรัพย์ ธกส.ชุดหยกจักรพรรดินะครับบุคคลธรรมดาอายุ7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยหรือทร14นะครับกลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยการรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละ 10,000 บาทเปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลรับฝากเฉพาะเลขเดี่ยวเท่านั้นผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2568 เป็นต้นไปหรือที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะครับตั้งแต่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปอายุการรับฝาก 2 ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนะครับจากวันที่ฝากอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการจ่ายอัตราดอกเบี้ยผู้ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 2 ปีจะได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับหน่วยละ280 บาทคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.4 ต่อปีธนาคารธกส.จะโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์ที่เป็นบัญชีคู่โอนซึ่งได้ทำการผูกอัตโนมัติเอาไว้ตั้งแต่ในวันแรกที่มีการเปิด บัญชีสลากนะครับ ผู้ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่รับดอกเบี้ยผู้ฝากไม่ครบ3เดือนธนาคารจะคิดอัตราธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก200บาทต่อหน่วยนะครับถอนคืนได้ 9,800 บาทต่อหน่วยเพราะนั้นไม่แนะนำนะครับให้ผู้ฝากนะครับ ฝากไม่ครบ3เดือนเนาะนะครับไม่แนะนำนะใครอยากจะฝากก็ฝากยาวๆจำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งประกอบไปด้วยรางวัลที่1เสี่ยงหมวดนะครับจำนวน1รางวัลนะครับรางวัลละ10ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับรางวัลเลขท้าย4ตัวหมุน1ครั้งจำนวน500รางวัลรางวัลละ 5,000 บาทรางวัลเลขท้าย3ตัวหมุน1ครั้งจำนวน 5,000 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทและรางวัลพิเศษเสี่ยงหมวดที่หลายๆคนรอคอยกับ มีทั้งหมด40รางวัลรางวัลละ1ล้านบาทซึ่งจะออกรางวัลครั้งละ5รางวัลในปีนะครับปี2568เดือนมีนาคมนะครับซึ่งผ่านไปแล้วนะออกไปแล้วนะ5รางวัลเดือนมิถุนายนที่จะถึงในอีก2เดือนข้างหน้ามิถุนาย กันยายนและธันวาคมนะครับ จำนวนนะเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยจำนวน 5 รางวัลเป็นรางวัลพิเศษรางวัลละ1ล้านบาทนะครับก็ใครอยากเป็นผู้โชคดีก็ลองดูนะครับแล้วก็ปี 69 ในเดือนมีนาคมมิถุนายนกันยายนธันวาคมปี 69 นะครับจำนวน 5 รางวัลรางวัลละ1ล้านบาทเช่นเดียวกันรวมรางวัลสูงสุดต่องวดคือ 5,506 รางวัล นะครับรางวัลละรวมรางวัลนะครับ22,500,000 บาท การออกรางวัลจะออก รางวัลทุกวันที่ 16 ของทุกเดือนยกเว้นเดือนมกราคมออกรางวัลที่ 17 ของทุกปี นะครับออกรางวัลครั้งแรกวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับรางวัลที่ 1 และรางวัลพิเศษธนาคารจะใช้วิธีการเสี่ยงหมวดจากจำนวน หมวดทั้งหมด 5 หมวดตลอดระยะเวลาการออกรางวัลของสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดหยกจักรพรรดินั่นเองนะครับ ผู้มีสิทธิ์ตรวจรางวัลนะครับต้องซื้อหรือฝากสลากออมทรัพย์นะครับชุดหยกจักรพรรดิ ภายในวันที่ 15 ของเดือนจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลในเดือนนั้นๆโดยสลากแต่ละหน่วยมีสิทธิ์ตรวจรางวัล 24 ครั้งด้วยกัน การประกาศผลการออกรางวัลนะครับก็ประกาศผ่าน Facebook ของธนาคารธกส.นะครับหรือ ดูในแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ก็ได้ว่าเราถูกหรือเปล่า เงื่อนไขเพิ่มเติมบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากและเงินรางวัลนิติบุคคลหักภาษีอัตราดอกเบี้ย หักหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะครับผู้ที่ฝากผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile สามารถขอออกบัตร สลากออมทรัพย์นะครับได้ที่เคาน์เตอร์ของธนาคารทุกสาขาโดยจะมีค่าธรรมเนียมนะครับการออกบัตรฉบับละ 20 บาท การโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์นะครับชนิดระบุชื่อผู้ฝากต้อง ดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยตนเองที่ธนาคารเท่านั้นนะครับไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ด้วยการส่งมอบมีค่าธรรมเนียมในการโอนบัตรสลากคือฉบับละ 50 บาทและผู้รับโอนกรรมสิทธิ์สลากนะครับตั้งแต่ผู้ทรงคนที่ 2 ต้องเสียภาษี15% ของอัตราดอกเบี้ยสลากเมื่อครบกำหนดกรณีผู้ฝากเสียชีวิตทายาทหรือผู้จัดการมรดกสามารถโอนกรรมสิทธิ์สลากนะครับเป็นชื่อของทายาทหรือผู้จัดการมรดกได้โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมหรือไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยนะครับเพราะไม่ถือว่าเป็นผู้ส่งคนที่ 2 นั่นเองนะครับ ใครสนใจลองดูนะหรือโทรศัพท์สอบถามได้ 025550555 นั่นเองนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธกส.มาณที่นี้ด้วยนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ